สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างสันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมี Power Amp รุ่น 2004 นะครับ ตัวอัพสเปคใหม่นะครับ มานำเสนอด้วยนะครับ ตัวนี้เลย อันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ จะต่างแค่ หม้อแปลงนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ ก็ผมจะทำเป็น2รุ่นนะครับ ให้ลูกค้าเลือกใช้กันนะครับ รุ่น 2004 นะครับ ตัวยอดนิยมนะครับ รุ่นนี้ก็รู้สึกว่ามียอดสั่งจองก็ หลายเจ้าอยู่พอสมควรนะครับ ตัวนี้ ขนาดกล่อง 2U ลึก 20 เท่าเดิมนะครับ แต่ว่า เราจะเพิ่มให้หม้อแปลงมันใหญ่กว่าเดิมนะครับ แค่ตัวนี้ก็ ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะมารับเองนะครับ ตัวนี้ ก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับ 2004 เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้FC หรือว่าผู้ติดตามทาง YouTube ได้รับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ราคาผมขอเพิ่มแค่ 500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 13,500 บาทนะครับ ตัวเดิม จะเป็น 13,000 นะครับ ก็จะมีให้เลือกใช้กันนะครับ ตัวเดิมก็หม้อก็จะเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้สเปค หม้อแปลงนะครับ ขนาดหม้อแปลงนี้เท่ากันกับตัว 3,000 เลยนะครับ 3,000 ตัวใหม่ แต่จะต่างแค่ตัวนี้จะบางกว่านะครับ เพราะว่า ตัวนี้จะเป็นกล่อง 2U นะครับ ตัว 3,000 จะเป็นกล่อง 4.2 นิ้วนะครับ ก็เราก็จะมี โลโก้เป็น แล้วก็มี อันนี้ให้ด้วยนะครับ มีสติ๊กเกอร์บอก มีเขียนบอกว่าไฟเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นรุ่น S2400 ครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นชื่อผมนะครับ คือทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เราแค่เพิ่มแค่หม้อแปลงขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ ก็ รุ่น S2400 ก็จะมี2รุ่นให้เลือกใช้นะครับ ต่างกันแค่500 บาทนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้ครับ ตัวล่างนะครับ S1200 นะครับ แล้วก็ตัวบน S600 แล้วก็บนสุดเป็นปีคอส3ทางนะครับ ตอนนี้ปีคอสตัวนี้ขายดีมากนะครับ ทำแทบไม่ทันนะ <laughs> ก็ อันนี้ผมจำไม่ได้นะว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับ ลูกค้ายังไม่ได้ส่งที่อยู่มานะครับ แล้วก็ไอตัวบนนี้600ส่งลูกค้าเอกชัย76นะครับ ปีคอส3ทางส่งลูกค้า ปทุมธานีนะครับ ตัวนี้ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ วันนี้แดดแรงมาก Power ทางผมที่ขับ 18 นิ้วข้างละ 2 นะครับ ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 2,400 นะครับ แล้วก็ 1,600 ก็ขับได้นะครับ ข้างละ 2 ก็ความแรงก็จะต่างกันนะครับ มันอยู่ที่หม้อแปลงครับ หม้อแปลงใหญ่ก็อัดได้แรงกว่านะครับ เนื้อเบสเนื้ออะไรก็จะมา แรงกว่าทั่วตัว รุ่น 1,600 กับ 2,000 นะครับ ตัวนี้ 2,400 ตัวนี้นะครับ เรา สั่งหม้อแปลงโรงงานทำพิเศษมาให้นะครับ ก็ถ้า พี่ๆเพื่อนๆหรือว่า FC ที่ติดตามทาง YouTube นะครับ อยากจะได้ power สักตัวไป ขับดอกลำโพงของท่านนะครับ ก็สามารถ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ เบอร์โทร 0617518672 ID Line SAN พิมพ์เล็กนะครับ ตามด้วยเบอร์โทร 0617518672 หรือจะเข้าไปติดตามผลงานทาง Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าสันซาวนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า โลโก้เป็นชื่อนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามผลงานได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างสันก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปลงให้FC ได้ดูกันนะครับ วันนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ